ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยหกสิบหก ตอน เปิดเรื่องเล่าหลวงปู่สวงกับแม่ชีสลินทิพย์ ตอนที่สาม เมื่อแม่ชีไม่สามารถจะฝืนคำสั่งของป้าได้ จึงต้องเดินทางไปช่วยทำบายศรี ที่ทั้งทั้งที่ใจไม่อยากจะไป เพราะว่าเชื่อในคำที่แม่ชีมั่นบอกไว้ว่า วันนี้อย่าไปไหนเด็ดขาด เหมือนแม่ชีมั่นจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เพราะว่าการเดินทางในวันนั้นทำให้แม่ชีต้องไปเจอกับพวกโจร จนต้องหนีไปแอบอยู่ในถ้ำยันเช้า ในคลิปที่แล้วถึงตอนที่มีเสียงมาตะโกนเรียกอยู่ที่หน้าถ้ำ ซึ่งแม่ชีเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของโจรหรือว่าเป็นเสียงของใคร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร แม่ชีจะสามารถหนีรอดจากพวกโจรได้หรือไม่ เรามารับฟังแม่ชีเล่ากันต่อเลยครับ
ท่านไปเห็นผ้าอยู่ในถ้ำค่ะว่าแม่ชีถูกฆ่าตายแล้วอืม
อืม
แม่ชีออกมาอยู่ไหนป้าป้าอย่าไปไม่ใช่แล้วเป็นพวกโจรอย่าไปเชื่อใจบอกอย่างนี้แหละ
อืม
ทีนี้พอแปดถึงแปดแปดนาฬิกาป้าว่ากลับไม่ไม่ไม่กลับยังไม่เชื่อใจจนถึงเวลาสิบนาฬิกา
อืม
จนถึงอ่ะตัดสินใจออก พอออกช่วงมองดูรอบที่เราอยู่นะมีแต่ไม้แหลมๆทั้งนั้นเลยที่เขาไปตัดไม้น่ะ
เออ
ไปตัดมาทำพวกอะไรนะไผ่หญ้านี่แหละ
อืม
นี่เดินออกมาเห็นคนแก่ถือถือมีดจะช็อกอีกพ่อ
อืม อ้าว
ทำตัวไม่ถูกตาขาวเลยนะหัวขาวสั่นแม่ชีไม่ต้องกลัวพ่อไม่ต้องกลัวนายทหารตำรวจหาเต็มเลยไปไปมองยังไม่เชื่อใจนะจะเชื่อใจดินไหมเนาะจะไปไปดีมอเนาะเตรียมที่ที่จะวิ่งกลัวมากนะเพราะไม่ไม่เคยเกิดแบบนี้
อืม
พอไปถึงตามท่านอ่ะไปถึงโอ้ยโยมเต็มภูเขาเลยค่ะเขาพวกไอ
อืม
เขาลูกไอคนพิกุลนี้เป็นลูกสาวของเจ๊กตลาดค่ะตลาดคุขันเขาเป็น
อืมแล้วตอนตอนนี้ยังอยู่ไหมจะแม่ชีพิพิกุลเหรอใช่ไหม
อาจารย์ เจ๊กขายของเขาก็เอารถบัสรถอะไรมาเนาะอยู่อยู่ค่ะอยู่แกก็วิบากกรรมแกก็ต้องพ่อแม่ตายต้องเป็นหนี้ประมาณสองล้านจ้ะพ่อแม่ตายก็เลยไม่มีใครช่วยเหลืออะไรประมาณนี้แกก็เลยต้องขายเนาะขนมจีนขายจ้ะวันละสองร้อยให้นายตำรวจค่ะก็คงไม่หลุดหรอกค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าโรคกรรมพันธุ์
อ๋อ อ๋อ อุ้ย อ่า ต้อง อ๋อ จะเป็นอะไรนะเป็นโรคอะไรนะ
กรรมพันธุ์คือหมายถึงว่าอยู่ๆก็หาบหาบน้ำเตะขาน่ะเตะถึงหัวหน้าน่ะดำมืดเลย ไอหาบทานขายอย่างเงี้ย ไอจับทานกว่าจะได้ใส่ถุงก็มือน่ะตบตามตัวเองนะเขาเรียกว่าโรคกรรมพันธุ์รักษาไม่หายค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขามามาบ่นให้หลวงปู่ให้เป็นลูกสาวบุตรบุญธรรมค่ะหลวงปู่รักษาหายก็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 ดีค่ะ
อืม
แล้วแกก็เริ่มหายจากการที่เป็นโรคนั้นค่ะตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะเคยเคยชวนให้มาบวชด้วยกันเขาบอกว่าพี่ยังไม่หมดเวรกรรมอืมพี่ต้องชดใช้กรรมเขาพูดอย่างนี้เขารู้ดีเขาบอกว่าก็พี่มีหนี้สินต้องรับผิดชอบแทนพ่อแม่เพราะว่า
อืม อ๋อ
น้องนุ่งเขาไม่ช่วยเหลือค่ะเขาก็ต้องรับเด็กนารับแทนพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่กู้กู้เงินมามาขายอ่ะเยอะเยอะมากค่ะ
อืม อ๋อ อืม
เขาก็หาบหาบขนมขายทุกวันก็แกก็ซื้อข้าวกิโลกินค่ะ
อ๋อ ซื้อข้าวอะไรนะ
อืม ซื้อข้าวบางทีก็ซื้อข้าวในตลาดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อแล้วหาบขนมขาย
จะหาบขนมขายเวลาได้เงินก็ส่งให้ให้เจ้าหนี้ค่ะ
อืม
ทำทำทุกอย่างค่ะ เพราะว่าแม่ชีเห็นก็อดที่จะสงสารมากเพราะว่าเราเคยเพื่อนกันเคยอยู่เคยเป็นแม่ชีเขาปฏิบัติเก่งมาก
อ๋อ
คนคนนี้ทำอะไรก็เร็วมากค่ะจ้ะจะถ่อมตัวเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ค่ะใครถามก็ว่าไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว
เออ มีครอบครัวไหมมีลูกมีเลิกมีครอบครัวไหมมีลูกไหม
จ้ะ เขาไม่เอาเคยเคยเอาเคยเคยมีแล้วถูกเขาทำร้ายน่ะแกก็เลยเข็ดไง
เหรอ อ๋อ
จ้าถูกเขาหลอกหลอกซ้ำหมายถึงว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้ข่าวบอกว่าที่เป็นลูกศิษย์พ่อเนี่ยแหละเขาเขาเอาชีว่าขยันชีชีกุลนะ
อืม
คือยกให้ลูกสาวอ่าลูกชายอย่างเงี้ยแกมาสู่ขอรู้ข่าวพ่อสู่ขอเห็นว่าสินสอดเท่าไหร่ไอ้ทองสามบาทอะไรประมาณนี้แหละเออไอ้เงินค่าสอดจ้ะพอแต่งแค่คืนเดียวไปเรียกเอาไอ้ทองกลับมาคืนเอาเงินมาคืนแกก็เลยเข็ดเลย
อืม
เอาจะแต่งแต่งแล้วทำไมต้องเอาเงินคืนฝ่ายฝ่ายผู้ชายนะเอาเงินคืน
อืม เออ อ้าว
เอาสินสอดเอาทองคืนเพราะว่าแกก็ไม่ได้หนีไปไหน แม่ชีก็เลยงงว่าโอ้ยเนาะชีทำไมต้องอาภัพเป็นแล้วเป็นอีกเพราะว่าเราเคยพูดว่าหลวงปู่ให้กระดาษว่าเป็นนักเรียนแต่เขาสึกก่อนแม่ชีไง
อืม อืม อืม
หลวงปู่ให้อยู่เป็นแบบนี้แต่แม่ชีอธิษฐานไว้หากวันใดวันหนึ่งขอให้แม่ชีเป็นแม่ชีอีกครั้งนั่นแหละความหมายว่าใจแม่ชีรักตอนนั้นแม่ชีก็เรียนเข้าณธรรมโทค่ะเพราะว่าเรียนอยู่ที่สุรินทร์พอเกิดเรื่องแล้วพ่อส่งให้ไปอยู่ที่สุรินทร์ค่ะแม่ชีก็ได้เรียนณธรรม
เออ อ๋อได้
ไปอยู่กับแม่ชีเป็นสองรอง
ได้นักธรรมโทเลยเหรอ
จ้าเพราะว่าช่วงนั้นแม่ชีฉลาดมากนี่เลยอาจารย์ให้มามาเยี่ยมพ่อเลยมาถามพ่อว่าจะเรียนต่ออยากเรียนต่อว่าพ่อถ้าเอ่อพ่อจะให้
เออ อืม
เรียนต่อไหมจะให้แม่ชีอยู่ไหมท่านบอกว่าบวชนานแล้วสึกไปเถอะลูกแต่จริงลึกๆแล้วแม่ชีไม่อยากสึกนะเลยต้องต้องทำตามพ่อ
อืม อืม
พอว่าแม่ชีก็อธิษฐานใหม่ว่าหากวันใดวันหนึ่งขอให้แม่ชีได้บวชเป็นแม่ชีอีกครั้งนั่นแหละพอท่านถูกประสบอุบัติเหตุแม่ชีก็เข้ามาในปีห้าสองค่ะ
เออตอนที่ตอนที่ตอนที่ท่านประสบอุบัติเหตุนั่นท่านท่านนั่นในกุฏิท่านเก็บข้าวของหลวงปู่ไว้เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะเพราะว่าตอนที่ท่านถูกอุบัติเหตุเป็นอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเพราะว่าแม่ชีก็จะไปหาพ่อตลอดอะไรประมาณนี้
ครับ
พอไปมีพระทางพระไม่ใช่หลวงพ่อพระครูนะพระอื่นๆสมัยแต่ก่อนนะ
อืมอืม
หลวงพ่อพระครูไม่เกี่ยวพระอื่นท่านจะแกล้งพ่อค่ะบางท่านก็งัดห้องเอาเอาของลุงเอาเอาของพ่อหมายถึงของหลวงปู่สวงที่ให้พ่อนะเยอะงัดหน้าต่างอะไรประมาณนี้จ้า
เออ อืม เออ
แล้วแล้วบางท่านก็เนนเนนก็จะเอาไม่ชีก็แอบเอาจึงหันไปก็ได้ยินเนนพูดว่าเฮ้ยวันนี้เราเอากล้วยกล้วยกล้วยหอมน่ะยาวๆ
อืม
เอามาไว้หน้าหน้าประตูให้หลวงปู่ลื่นล้มให้ตายเขาว่าจะฆ่าฆ่าหลวงปู่จ้า
ว้าว อืม
แกก็เอามาให้มดขึ้นให้หลวงปู่เดินแต่หลวงปู่ไม่ไม่ไม่ล้มค่ะพอวันหลังเนนนั้นอ่ะเห็นแต่ผีหัวขาด
อืม
ไอ้อยู่ไม่ได้ร้องทั้งพระทั้งเนนจ้ะจนต้องเป็นไอ้ไข้จับหัวโกรนน่ะ
อืม อืม
จนแม่เขาต้องต้องต้องพามาให้หลวงปู่รดน้ำให้ถึงหายค่ะแกล้งเยอะ
หมายถึงให้หลวงปู่ให้หลวงปู่ไหนหลวงปู่สวงรดน้ำหรือหลวงหลวงตาตง
ไม่นี่ให้หลวงปู่สงฆ์นี่แหละ
อ๋อ
จ้ะเพราะเนนเขาตั้งใจอยากฆ่าพ่ออะไรประมาณนี้น่ะ
อืม
บางท่านก็อยากให้พ่อไอ้สละตำแหน่งให้เป็นเจ้าวาดให้เขาอย่างนี้น่ะแต่พ่อไม่ยอมค่ะ
อ้าว อ้าว
จ้ะ
เออ
หาทางทุกวิธีทางเลยค่ะท่านจริงทำร้ายพ่อมากแล้วต่อมาพระที่ที่ท่านตายไปแล้วล่ะพระไอ เขาเรียกว่าเรียกว่าไอ้ลุงชวนพระ ลุงตาชวนนี่แหละ
อืม อืม
ไม่ชีอยู่มาวันหนึ่งพ่อไปรักษาอยู่ที่ข้างคูขานค่ะ
อืม
ก็เลยเราเราก็เลยว่าสงสัยว่าความสงสัยเนาะมาเห็นเปิดประตูอยู่ถาม
อืม
มาวันหนึ่งก็เอ๊ะพอมาแล้วไม่เป็นไรพอมาสองเห็นเปิดประตูเหมือนเดิมพอมาวันสามเปิดอดไม่ได้ถามพระว่าหลวงตาพ่อหนูยังไม่มาเหรอ
อืม อืม
ไม่ได้ยังไม่ได้มาเอ้าพ่อแล้วใครไปเปิดประตูไว้ล่ะพอไปดูในห้องเขาเอามีดสับในที่นอนเลอะหมดเลย
อืม อ้าว
ไม่รู้สับหาอะไรค่ะ
ทำไมอ่ะ
จ้าสับที่นอนของท่าน ก็ก็ไม่รู้เอามีดเจาะเจาะไอเจาะประตูน่ะ
เนี่ย อืม
อืมพอเจาะว่ายังวันนี้นะวันหลังพ่อกลับมาเลยถามพ่อพ่อได้มากุฏิไหมไม่ได้มายังไม่ได้มา
อืม
มิชีก็โอ้ก็เลยน้อยใจว่าทำไมท่านต้องไม่ช่วยกันดูแลกุฏิให้หลวงปู่เวลาหลวงปู่มาอยู่ทำไมไม่ปิดให้ท่าน
อืม
มิชีก็เลยเอ็ดว่าอย่างนี้นะจ้ะ ทีนี้พอพอมีช่วงพศเท่าไหร่ก่อนท่านถูกรถชนเนาะ
อืม
สามสิบเก้าหรือท่านสี่ศูนย์เนาะถูกรถชน ท่านน่ะ ไอ้มีพระพระมาจากที่ อำเภออะไรนะอำเภอสังขะนี่แหละบ้านตราด
อืม
เขามา เพราะว่าหลวงปู่รักษาเก่งเป็นที่ระดับอาจารย์รักษาสมุนไพรอันดับหนึ่งค่ะ
เหรอ
ท่านรักษาใครเป็นอะไรสองเดือนหายสามวันหายสี่วันใครเป็นอะไรรักษาหายหมดเลยค่ะเป็นสมุนไพรที่ที่ชั้นที่หนึ่งเลยค่ะเป็นอาจารย์จนว่ารถน่ะท่านรักษาไม่มีรถจอดเลยค่ะแน่นไปหมดเลยค่ะ
อืม อืม เออ เหรอ
เป็นมีแต่โรงโรงโรงรักษาเหมือนโรงพยาบาลน่ะคนไข้เต็มไปหมดเลยในวัดคยุงค่ะ
เออ อืม
อ้อมหมดเลยมีแต่คนป่วยคนป่วยหนักๆบางทีก็ถูกของเขามั่งถูกเขาเรียกว่าคุณไสยน่ะ
อืมอืม
ตะปูพวกหนังอะไรประมาณนี้แต่ท่านรักษาหายหมดน่ะอออกหมดน่ะ
อืม
จนท่านได้ไปรักษาไอ้พระที่อยู่อำเอ่อคุขันเขตคุขันคือหลวงพ่อโป๊ะเนาะ หลวงพ่อโป๊ะท่านพูดบอกว่าพ่อไม่ชีแหละพูดให้เราฟังว่าหลวงพ่อโป๊ะไปพนันกับเนน
อ๋อ
เนนบอกว่าอ้าวใครลองดูอิทธิฤทธิ์ว่าใครจะเหาะเก่ง
อืม อืม
อ่าลองลองลองดูถ้าใครคนเหาะเก่งคนนั้นก็คือบารมีสูงนี้หลวงพ่อโป๊ะรับคำท้าพอเหาะเข้าจริงๆหลวงพ่อโป๊ะท่านเหาะไม่ขึ้น
อืม
กลับว่าเนนเหาะขึ้นสูงนั่นแหละก็เลยท่านก็เลยโดนของเต็มเลยจ้าโดนของไอ้ของเขมรน่ะของไอ้ไอ้จ้าเนนของเขมรค่ะโดนโดนคือโดนเข้าน่ะโดนคุณไสยน่ะนี่พ่อเลยหลวงพ่อโป๊ะเลยเอาพ่อไปรักษาค่ะ
เหาะจริงๆเลยเหรอ
จ้าจ้า
เนียนนี่เหาะได้เลยเหรอ
ไม่รู้นะที่เห็นพ่อเล่าให้ฟังทีนี้หลวงพ่อโป๊ะแพ้แพ้คำท้าก็เลยโดนคุณไสย
อ๋อ อืม อ๋อ
นี้พอโดนแล้วก็เลยเอาพ่อเนี่ยแล้วไปรักษาค่ะไปช่วยหลวงพ่อโป๊ะ
หลวงพ่อโป๊ะวัดบ้านบิงหรือเปล่าใช่ไหม
จ้าบ้านบิง
อ๋อ
ท่านเสียแล้วล่ะท่านเสียแล้วค่ะ
อืมอืม
จ้านี่หลวงพ่อหลวงพ่อไปรักษาท่านกลับมาท่านก็อาเจียนไม่จีเห็นว่าพ่อเป็นอะไรท่านอาเจียนแต่ท่านไม่เป็นอะไร
อื
จ้า
ม
ท่านว่าช่วยหลวงพ่อโป๊ะไม่ได้สุดท้ายหลวงพ่อโป๊ะก็ตายเพราะว่าของนั้นแรงเหลือเกิน
เออ
ทีนี้ต่อมาก็พระที่อยู่ว่าเออเขตสังขะเนาะเออบ้านตราดท่านบอกมามาก็มาขอหลวงปู่รักษามาบอกว่าหลวงปู่รักษาให้อาตมาอยากมาขอให้ท่านรักษาให้หน่อยอย่างนั้นท่านก็เลยบอกพิจารณาว่ามองแล้วท่านบอกว่าเอางั้น
อืม อืม
อาตมายังรับไม่ได้หรอกหลวงตา
อืม
คือว่าต้องไปบอกพี่น้องให้มาให้ให้มาทำไอในการที่รักษาน่ะคือแต่งครูให้ท่าน
อืมทำขัน
ว่าไอ้ต้องต้องให้พี่น้องเขารับทราบว่าเออพระหลวงตามารักษาว่าหลวงตามาจากไหนอะไรประมาณนี้ท่านจะได้เอาตัวนั้นไปหนังสือเขาเรียกว่าใบสุทธิไปแจ้งเจ้าคณะตำบลอีกที่หนึ่งแต่ไม่ใช่หลวงพ่อนรินทร์นะเจ้าคณะตำบลคือหลวงพ่อหลวงพ่อบางค่ะ
อืม อืม
วัดบ้านอลม
อืม
ท่านก็มรณะแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่างั้นผมขอขอขอนอนก่อนว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะได้ไหมได้ขอพักก่อนค้างคืนเดี๋ยวตอนเช้าผมก็จะไปบอกญาติญาติให้มาอาตมาจะได้บอกญาติญาติให้มาบอกหลวงปู่ว่าอาตมาจะรักษาตรงนี้
อื
ทีนี้พอทำวัดเสร็จ
ม
หกโมงเย็นเนาะ นี่ก็นั่งว่าเอ๊ะทำไมหลวงตาทำไมไปนั่งอยู่อย่างนั้นตั้งนานในในต้นที่ว่าอ่าจะมีต้นต้นงิ้วอยู่ข้างทิศตะวันออกข้างศาลาศาลาไม้ใหญ่ศาลาปัจจุบันนะ
อืม ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ย
อ่า จะมีที่ว่าใกล้ใกล้ต้นโพน่ะใกล้ใกล้ต้นโพจะมีต้นต้นงิ้วค่ะ กลางกลางจะมีต้นมะม่วง
ที่ไหนตรงไหนเนี่ย
จ้ะ
ตรงไหนที่วัดไหน
ใต้ต้นโพต้นโพวัดขยุงนี่แหละต้นโพนะต้นโพที่ที่ท่านพูดน่ะที่ทิศตะวันออกนะ
ตรง อ๋อ อ๋อทางด้านหลังวัดขยุงเนี่ยใช่ไหม
จ้าเพราะว่ามันจะมีจะมีต้นโพนั้นจะมีกุฏินะจะมีกุฏิมีห้องน้ำค่ะติดกับต้นโพน่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
ห้องน้ำสามห้องสองห้องแล้วไอ้ต้นต้นงิ้วนั่นไอ้ต้นงิ้วก็คือ อยู่ระหว่างกลางกับมีต้นมะม่วง
อืม
ทีนี้ก็ว่าเอ๊ะทำไมนานผิดสังเกตพอไปที่ไหนได้ท่านไปผูกคอตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
เหรอ
สุดท้ายจ้าสุดท้ายพี่พี่น้องของของของพระองค์นั้นก็หาเรื่องหลวงปู่ คือพ่อแม่ชีค่ะท่านก็เลยไปแจ้งความกล่าวหาว่าพ่อเป็นเจตนาฆ่าก็ต้องเอาหมอที่ดังๆมาชั้นพิสูจน์ค่ะพ่อเลยพ้นคดีค่ะ
อืม อืม
พอพ้นคดีปุ๊บท่านก็ถูกพี่น้องเขาไม่ยอมนะเขา
เออ
เอาความเอาเรื่องน่ะคือเขาจะมาทำร้ายท่านตลอดมาหากลั่นแกล้งท่านตลอดมีอยู่วันหนึ่งก็ท่านบอกแม่ชีแม่ชีก็มาจากบ้านตอนยังไม่บวชนะมิชีมาท่านบอกลูกมามาคุ้มครองพ่อหน่อยเพราะว่าเขาจะมามาทำร้ายพ่อทุกวันแม่ชีก็มาเป็นผู้หญิงเนาะ
อืม อืม
เพราะว่ามีพี่น้องสามคนสองคนผู้ชายก็ไม่มากลัวแต่แม่ชีคนเดียวแหละกล้ามาแต่น้องๆไม่กล้ามาแต่แม่ชีมามาคือมาอยู่กับพ่อทีนี้
อืม
ก็พ่อทำวัดเนาะพวกไอ้ญาติของคนที่ตายน่ะ ปีผู้ชายทางนั้นแหละเขามาถึงก็ยิงพ่อค่ะเอาปืนยิงยิงท่านก็ไม่แตกค่ะยิงหัวค่ะยิงหูค่ะ
เหรอ เหรอ
ท่านก็ทำวัดเฉยค่ะท่านบอกว่ายิงสามครั้งไม่แตก
อืม
ทีนี้เขาเมื่อทำไม่ได้เขาก็เลยเตะแม่ชีค่ะที่ทำวัดด้วยกันสี่ห้าคน
เหรอ
โดยไม่ชีกุลค่ะจ้าเก็บเจ็บกันเป็นตามกันหัวโหนร้องห่มร้องไห้ค่ะแม่ชีทินชีทินชีกุลกับไอ้ยายนะชีกุลชีทินยายนะแล้วก็ยายทินอีกทินสองทินค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ป้าสายเตะเตะจนหัวหัวโนต่อหน้าท่าน ทีนี้ท่านโกรธไม่ได้ว่า
อืม
เงินเนี่ยเงินห้าไอ้ห้าหมื่นต้องไปแจ้งความท่านนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปเพราะอยู่ไม่ได้แล้วเขาประมาทมากท่านเลยนั่งรถไป
อืม
ก็เข้าเลี้ยวมันมันมันออกจากถนนดำแล้วนะเลี้ยวจะเข้าหมู่บ้าน
อืม
พอดีรถมอเตอร์ไซค์นั้นตรงมาเลยค่ะปาดเนาะ
อืม
ตามหลักมันไม่ได้อยู่ในทางใหญ่นะ
อืม
จะเข้าถนนแล้วทำไมจู่ๆรถนั้นเจาะจงเหลือเกินมาก็ ชนท่านหลากไปยาวเลยค่ะนี่แหละเหตุของเหตุเป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
มิชีเขาบอกว่าพอถูกรถชนแค่นั้นแหละมิชีช็อกเลยค่ะ ทำอะไรไม่ถูกทีนี้ตัดสินใจค่ะเขาก็ไม่ให้ใครเข้าใกล้เพราะว่าเขาก็คิดว่าพ่อไม่รอดค่ะเขาเขาเอาห่ออย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าท่านเละไม่มีรูปร่างเลยค่ะเละมากเลยค่ะกลิ้งจากทั้งจีวรเลยกลิ้งไม่รู้หลายตลบเหมือนเขาเรียกว่า
อืม เหรอ
เขาเรียกว่ากบชำแหละอย่างนั้นแหละมองหน้าหน้าตาบิดเบี้ยวไปหมดเลย ทีนี้ก็มีมีญาติมีทีผู้ชายให้ไปคนหนึ่งเพราะว่าไปศรีเกตไม่รับต้องส่งไปอุบลอย่างเดียว
อืม
ไปโรงพยาบาลตึกอุบัติเหตุจ้ะ
อืม
นี้มิชีก็เป็นผู้ติดตามจ้ะ
อืม อืม
ติดตามพอสองสามวันมิชีก็ไปไปหาพ่อตลอดเลยไปติดตามอยู่มาวันหนึ่งก็นั่งไออยากเห็นพ่อ
อืม
ขึ้นไปข้างบนบอกคุณหมอว่าอยากเห็นพ่อว่ามาทำไมดึกดื่นว่าอยากเห็นหน้าพ่อเขาว่าไม่กลัวเหรอไม่กลัวจำได้ไหมจำได้เออเห็นมิชีขอร้องแล้วขอร้องเล่าเนาะท่านก็สงสารท่านให้เข้า
อืม อืม อืม
พอไปก็ หน้าตาพ่อบิดบิดเบี้ยวจำไม่ได้เลยต้องมองชื่อค่ะถึงจะรู้ค่ะการรักษามิชีก็อยู่กับหมอตลอดก็ไปกับพ่อตลอดตลอดสองคนพ่อลูกค่ะ
เออ เออ
ไม่มีญาติค่ะไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีชาวบ้านไม่มีใครสักคนแต่เราไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ค่ะเขาให้ขึ้นมีชีวิ่งขึ้นลิฟต์มีชีขึ้นไม่ได้มีชีวิ่งจะตามตามบันไดเลยค่ะวิ่งอย่างเดียวค่ะ
ตอนนั้นรักรักษาอยู่นานไหมฮะตอน
โอ้อยู่นานแต่ละโรงพยาบาลอยู่นานค่ะ
เหรอ
สามเดือนค่ะพอรักษาอุบลเสร็จเขาก็จะส่งมาให้ไอ้ใกล้ๆเนาะใกล้ๆบ้านหมายถึงว่าเขตศรีสะเกษอะไรประมาณนี้เราก็เฝ้าอยู่อีกหละหนึ่งพอมาอยู่บ้านก็ส่งมาทางภูสิงห์อยู่ๆมาวันหนึ่งท่านก็อยากหายแผลมันจะหายแล้วนะอยากหายท่านให้หมอหมอเถื่อนว่าไอ้หมอเถื่อนมาอาสารักษาดวงตาคือเขาเจาะมัดแขนมัดขาในในกุฏิไม้นั่นนะ
อืม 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 อืม
จ้าปิดประตูไว้แน่น ไม่ใช่ว่า ต้องหอนมากว่าวันนี้เปลกจึงหันท่านสายแต่อยากไปต้องหาทางไปให้ได้เพราะว่าเรามีงานเยอะต้องรีบเร่งที่จะไปพอไปเท่นั้นแหละไปเรียกท่านก็ไม่เห็นท่านคลานมาเลือดไหลนี่แหละ
อืม อืม
ทะลักเบ้าตาเลยค่ะเลือดไหลเลยทื
อ มั้
งสองข้าง ทีนี้พอดีท่านมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ใจบุญคือมาจากสุรินทร์เนาะเรียกว่าไอ้เสกสรรเสนภูมิหรืออะไรแบบนี้ลูกศิษย์ของท่าน
อืม อืม
ไม่เห็นเข้ารีบอุ้มท่านไม่พูดอะไรและอุ้มอุ้มท่านขึ้นรถเลย
อืม
ไปรักษาไอ้โรงแพทย์จ้ะบิชีก็ติดตามไปเลยค่ะติดตามใกล้ชิดเลยค่ะ
อืม
จนว่าเขาถามนายว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่หรืออะไรญาติมีไหมก็บอกว่ามีแม่ชีคนเดียวเขาก็เห็นเราพ่อลูกเนาะเขาก็ทำไมเป็นผู้หญิงกับพระก็ต้องเอาบัตรประชาชนให้เขาดูก็ไม่มีเงินติดตัวค่ะไปตัวเปล่าเพราะว่าเป็นห่วงพ่อ
อืม อืม มารักษากรุงเทพเลยเหรอหรือไงฮะ
ไม่ไม่รักษาสุรินทร์จ้ะ
อ๋อสุรินทร์
รักษาสุรินทร์ชนี้จ้าในการผ่าตัดหมอบอกว่าดวงตาไอ้ผ่าตัดไอ้สามเดือนมิชีก็อยู่กับหมอไอ้อยู่กับพ่อ
อืม
เราก็ไม่มีปัจจัยอืมเราก็กินข้าวโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้พอญาติเขามาคนหนึ่งบอกว่าเฝ้าให้หน่อยมาเยี่ยมพ่อ
อืม อืม
เฝ้าให้หน่อยนะเออพอแม่ชีอยากไปอาบน้ำเออไม่ได้พักผ่อนมานานแล้วก็ดีใจเห็นเขามาพอ
อืม อืม
เราอาบน้ำ มองดูไม่เห็นเขาเลยเห็นพ่อดึงดึงไอ้สายน้ำเกลือออกเลือดออกตามแขนน่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
พยาบาลก็ด่าพ่อค่ะเพราะว่าท่านเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าหลงน่ะ ท่านนึกว่าอยู่วัดของท่าน
อ๋อ อื
คือลืมลงหรืออะไรประมาณนี้มีญาติมิชีก็เลยถามออกมาวิ่งมาเลยค่ะเลยถามว่าทำไมไม่เฝ้าดูพ่อเขาโน่นเลยลงไปสูบอยู่ไปเที่ยวข้างล่างค่ะมิชีว่าโอ้ทำไมให้มาดูแลพ่อช่วยกันดูแลทำไมต้องเป็นแบบนี้ก็
ม อืม อืม อืม
เดินนี่แหละที่ว่าเราเชื่อใจเขาไม่ได้นั้นมิชีก็เลยเฝ้าดูเองตลอดเลย
อืม อืม
พอสามเดือนเสร็จหมอก็ส่งไปกรุงเทพค่ะไปโรงพยาบาลสมเด็จย่า
เหรอ
มิชีก็ตามไปอีกค่ะไปตามก็อาศัยอยู่กับญาติคนนี้มั่งคือขอข้าวเขากินเนาะ
อ๋อ อืม
เออคนนั้นเลี้ยงสองวันคนนี้เลี้ยงสามวันอย่างเงี้ยที่เขาทำงานแถวราชบุรณะ
การเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพของหลวงตาส่งนั้น ได้เดินทางมากันเพียงลำพังสองพ่อลูก แม้แต่เงินติดตัวก็ยังไม่มี ต้องอาศัยขอข้าวจากโรงพยาบาลกิน จนกระทั่งพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วทางโรงพยาบาลจึงส่งกลับมารักษาต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงนี้หลวงตาสงเห็นว่า ตัวท่านอาพาธหนัก ไม่สามารถที่จะปกครองดูแลวัดได้ ท่านจึงสละตำแหน่งเจ้าอาวาส และหลังจากนั้นหลวงตาสงก็ได้เจอกับหมอยาสมุนไพร ที่จะมาทำการรักษาให้ เรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้าว่า หมอสมุนไพรท่านนี้เป็นใคร แล้วจะสามารถช่วยรักษาหลวงตาสงได้หรือไม่ ติดตามในคลิปหน้า อีลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ